ด้วยกันนะคะทุกคนไปดูว่าร้านนี้เขาจะมีอะไรบ้างนะคะ ไว้บริการสาจะมาซื้อข้าวเหนียวสาก็ต้องเอารถเข็นไปด้วยนะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็จะมีซอสมีเครื่อง หน่อไม้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้สาก็อยู่ที่หน้าร้านปากีสถานร้านแขกนะคะทุกคน สาจะมาซื้อข้าวเหนียวค่ะ มาช้อปปิ้งนะคะ มาซื้อข้าวเหนียวมาหา ซื้อของกินค่ะ ซื้อหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ ทุกคนไปดูว่าร้านนี้เขาจะมีอะไรบ้างนะคะ
ของไว้บริการสาจะมาซื้อข้าวเหนียวสาก็ต้องเอารถเข็นไปด้วยนะทุกคน โอ้ ไปกันค่ะ เอารถเข็นไปด้วย ไปใส่ข้าวเหนียวนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะมีซอสมีเครื่องปรุงมีอาหาร อะไรของไทยเยอะมาก
ทุกคนสาต้องขออนุญาตปิดเสียงคลิปนะคะ เพราะว่าทางร้านเขาเปิดเพลงนะคะ ทุกคนสาก็ กลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์นะคะ สาต้องขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ไปช้อปปิ้งด้วยกันค่ะทุกคนสาก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้รับชมด้วยบางช่วงบางตอนนะคะ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นทุกส่วนในร้านนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าเดินช้อปปิ้งอยู่ทั่วร้านเลยนะคะ ทุกคนบางทีเราก็ไม่อยากให้ถ่ายโดนเขานะคะ อยู่ที่ต่างประเทศก็จะมี อาหารต่างๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็จะมีขายครบเกือบทุกชนิดเหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่า ราคานั้นก็จะแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นของที่นำเข้ามานะคะ ต้องเสียภาษีเสียค่าขนส่งนะคะ พอเอาเข้ามาขายที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะราคาแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามีเงินนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กินหมดเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าไม่มีเงินนะคะ ของอันไหนที่แพงมากเกินไปก็ปล่อยค่ะทุกคนปล่อยผ่านค่ะ <laughs> กินเท่าที่เราไหวนะคะทุกคน อันไหนไม่ไหวก็อย่าฝืนค่ะ มาโซนนี้ก็จะเป็นประเภทข้าวสารนะคะทุกคนส่วนมากก็จะเป็นข้าวของทางประเทศอินเดียปากีสถานนะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาเป็นร้านปากีสถานนะคะ ทุกคนเขาก็จะเน้นอาหารที่นำเข้ามาจากประเทศของเขาเองนะคะ ปากีสถานอย่างพวกแขกอินเดียนะคะ ส่วนข้าวจากเอเชียก็จะมีของไทยนะคะ ของไทยค่ะ ก็จะมียี่ห้อตราฉัตรนะคะ ตรามังกรค่ะทุกคนสองยี่ห้อนะคะ วันนี้สาก็มาซื้อข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนข้าวเหนียวช่วงนี้ทางร้านที่ร้านนี้นะคะเขาก็ลดราคาลงมาแล้วนะคะทุกคน เมื่อก่อนที่สามาซื้อราคาแพงมากนะคะกระสอบหนึ่ง10กิโล22ปอนด์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ราคาลดลงมาแล้วค่ะทุกคน
นี่ก็เป็นของช้อปปิ้งของเรานะคะทุกคนวันนี้นะ เนี่ย ข้าวเหนียว How much the rice?
18.99.
You sure?
There's the receipt. Check the receipt.
You want another bag of that then?
I'm all right.
Chris, but you pick this one.
Got those, yeah.
ทองม้วนค่ะทุกคน มากินจะหมดแล้วดู แกะหนึ่งถุง มาแกะทองม้วนกินจะหมด จะหมดแล้วดู เหลือนิดเดียวก้นถุง <laughs> ฝรั่งชอบทองม้วนค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทองม้วนเนาะ ตอนนี้เราก็มาหาซื้อเค้กนะคะทุกคน ซื้อเค้กสำหรับคืนนี้นะคะ
Red velvet.
Red ไม่ชอบ นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากเค้ก Look lovely.
Coconut sponge. Lovely.
ตอนนี้เราก็มาหาซื้อเค้กนะคะทุกคน เอาอันไหนอ่ะ Which one? Or up to me.
You choose.
มาหาเลือกซื้อเค้กนะคะทุกคน เอาเค้กอะไรดี
No idea.
Chocolate one เนี่ย
Oh, they'll all melt.
They not melt. They go anywhere, they gonna melt. ฟังจ้ะทุกคนว่าสาได้อีหยังมาแน่ได้จ้ะ มื้อนี้ไปช้อปปิ้งร้านแขกหรือว่าร้านปากีสถานเนาะค่ะเนาะ ของทั้งเบิดที่สาได้มาส่วนมากก็สิเป็นของนำเข้ามาจากเมืองไทยเฮาเด้อจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่ข้าวกล้องจ้ะ เส้นหมี่ข้าวกล้องก็มาจากเมืองไทย อันนี้ก็บักขามเปียกเด้อค่ะ ขามเปียก หน่อไม้ ของทั้งเบิดนี่ก็นำเข้าจากไทยเด้อค่ะ <laughs> ส่วนมากก็สิมีแต่ของไทยทั้งนั้นล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้แป้งทอดกรอบยี่ห้อนี้ดีๆ เด้อค่ะ อันนี้คือเป็นของฟิลิปปินส์ค่ะนี่ แล้วก็มีแป้งโกกิค่ะทุกคน แป้งโกกิ มีขนม ขนมทาโร่จ้ะ ซื้อมาให้เด็กน้อย มาให้ลูก แล้วก็ขนมอันนี้จ้ะพี่น้อง ลูกมักกินนะคะ แล้วก็สิมีพวกซอส มีน้ำจิ้มสุกี้ค่ะทุกคนนี่ น้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้อนี้ก็แซ่บๆ เด้อค่ะทุกคน สาซื้อขวดน้อยมาค่ะ ขวดใหญ่มันแพง 5 ปอนด์พุ้นนะ แล้วก็มีซอสนี่แหละค่ะ ของทั้งเบิดนี่ อันนี้สาก็จะเอามาตำ มีมะขามคลุกค่ะทุกคน มะขามคลุก มีส้มผักค่ะ ส้มผักสาอยากกินตำซั่ว แล้วก็มีเนื้อบดค่ะทุกคน เนื้อบด แล้วก็หมูสามชั้นติดหนังเด้อค่ะ แล้วก็มีเค้กสำหรับคืนนี้เด้อค่ะ เค้กสำหรับอีหยังก็สำหรับครบรอบแต่งงานสากับมาร์คค่ะ ซื้อเค้กก้อนน้อยๆ มาตัด กันนี่แหละค่ะทุกคน ที่เป็นของที่สาได้มาทั้งเบิดเด้อค่ะนี่ หน่อไม้สาสิเอามาหมกเด้อค่ะทุกคน มาหมกมาซุปค่ะ มีอันนี้อีกนำ ขาดบ่ได้เด้อค่ะนี่ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว 10 กิโลค่ะพี่น้อง ราคาลดลงมาหลายอยู่เด้อจ้า ตะกี้สาไปซื้อราคา ช่วงไวรัสระบาดหนักๆ เนาะทุกคน ราคา 22 ปอนด์ต่อถุง ถุงละ 10 กิโลเด้อจ้า แต่ว่าตอนนี้ราคาลดลงมาเหลือ 18 ปอนด์ 99 ค่ะทุกคน 18 ปอนด์ 99 p นะคะ ต่อ 10 กิโลค่ะ ก็ประมาณเกือบพันละพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตราฉัตรเด้อค่ะ ก่อนจบคลิปสากะฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้สาแหน่เด้อค่ะทุกคน มื้อนี้สากะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสาสิพาลูกๆ ออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะเนาะ มื้อนี้มาร์คสิพาไปกินข้าวข้างนอกค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของสากับมาร์คเนาะค่ะทุกคน สาขอบคุณทุกคนหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามช่องแม่บ้านอังกฤษนะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้สาแหน่เด้อค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า